อ่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมา เปิด เราจะมาแกะอันนี้ทาน ต้องให้เจ้าของเขาแกะ
แป๊บนึง
อ่ะ
ไม่เคยแบบเห็นมาก่อน
มงกุฎ อ่ะ
แบบ เออที่ไทยมันก็ไม่มีอย่างนี้เนาะ
มีอาจจะมีก็ได้เราไม่เคยเห็น
มันแก่เท่าหน้าเลย
อืม แม่อยากกินแล้ว
ซื้อมา อ๋อดึงนี่ออกกันแล้วกัน
สรุปว่า snow ก็ยังตกอยู่แล้วก็จะตกถึงตอน ประมาณ4 ทุ่มนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่พรุ่งนี้มันจะ cloudy เนาะมันจะ
ถอดโบออกแล้วหัวโล้นมากเลยเหมือนขนมไว้นั่นเลยอะ
<laughs> อะไร
ที่มันบอกไม่ถูกเหมือนพวกเบเกอรี่เค้กเขาเรียกว่าอะไรที่มันจะดูแบบฟูๆขึ้นมาบอกไม่ถูก
อืม คือโรงเรียนก็ส่งข้อความมาแล้วว่าพรุ่งนี้ delay schedule เนาะเพราะว่าเขาบอกว่ามาดูแล้ว snow มันจะไม่ละลายเพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่มีแดดเลยเนาะไม่มีแดดทั้งวันเลยพรุ่งนี้
ไม่มีแดดเลย cloudy มาก
อืม
ประเทศไทยมีไหม
อืม
ประเทศไทยอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิ ทุกคนดู คือแบบว่าเขาเย็นเนาะเขาก็เลยใบเขาก็จะหงิกเนี้ยต้องพยายามให้เขาโดนแสง
แม่ดูมันไอ้นี่มาเปิดออกมาแยกถาดมันออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้
อืมมีกระโปรงเหรอมีกระโปรง
อันนี้ไหม ไม่ใช่มันปิดไว้แต่เมื่อกี้หนูดึงจะลอกมันออกไง
อืมอย่างไอ้นี่เลยอะดาวเสาร์
น้องเป็น ไอ้นั่นอะดาวเสาร์เออใช่ไหม
ดาวเสาร์
นี่ planet
เออเนี่ย
แล้วมันก็ต้องเอียงด้วยดื้อดื้อ
เหมือนดาวเสาร์เลย
ดื้อดื้อ
แล้วจะกินยังไงเนี่ยจะกัดมันยังไงอ่ะ
กัดเลย
นี่หนูต้องฉีกอย่างนี้ตรงนี้มันเออ
นี่ไง ไม่อยากทำน้องพังอะ
เอาให้เห็นสิ
ไม่อยากทำน้องพังอะ
ทำไมตาแม่เหมือนคนแบบ อดนอนตาแบบลึก ไปเลยเนาะ แล้วก็รู้สึกง่วงเลยนะตอนเนี้ย
โหห่อมันแน่นมาก
เมื่อเช้าตื่นเช้าไง
แม่เจ็ตแลกไม่หายปะเนี่ย
ไม่เมื่อเช้าตื่นไม่แบบเมื่อเช้าตื่นเช้าไง
มาแล้ว อ้าวเอ้าไม่ขาดเฉยเลย
แล้วก็เปิดติ้วโชว์ผิวอันสวยงามน้องป่านเราไปซื้อช็อกโกแลตมาไว้ทำไอ้นั่น
อ้าว
hot chocolate กันเถอะ
อ๋อเออใช่
มันต้องเป็นช็อกโกแลตแบบไหนเหรอธรรมดา
ช็อกโกแลตแบบก้อนมั้ง แต่ดา
อุ้ยอุ้ยผิวน่ากลัวเหมือนเอเลี่ยนเลย
เหมือนหัวสมองเลย
อุ้ย
กัด
ไม่น่ากินเลย
เอาแม่
กัดดิมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่กินเหรอ
เราเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบรูๆหลุมๆกัดดิ
มันเป็นไอ้นั่นไงเป็นถั่วข้างในไง
อ่ะกัดโชว์เลย งาว
อืมมันเป็นไอ้นี่
โบเบ้
โบ ย
<laughs> โดนหลอก
มันไม่มีไอ้นั่นอยู่ข้างในอ่ะ
โดนหลอก ไม่มันมีข้างในนะหนักๆลูก
ไม่มีมันบอกมาดูในรูปดิ
อ๋อแม่รู้แล้วมันผสมอัลมอนด์มันผสมอัลมอนด์ในเนื้อมันนี้อยู่แล้วไงเนี่ย
อืม แต่ถ้ากินฟอเรโรลูกเล็กใช่ไหมมันจะมีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วยไง
อืม ข้างในมันมีอะไรอยู่นะ มีอะไรไหม
ไม่มีเมื่อกี้กัดแล้วช็อกโกแลตร่วงลงไป
เราคิดว่ามันจะมี
มันหลอกอ่ะ
อัลมอนด์ข้างในมันไม่ได้หลอกหรอกแต่ว่า
มันหลอก คือมันทำมา
มันผสม
ผมก็รู้ว่ามันมีไส้อยู่ข้างในไงเพราะว่าถ้ากินฟอเรโรลูกเล็กอ่ะมันจะมีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน โอ้
คือมันผสมอัลมอนด์ ไม่รู้แล้วที่มันเป็นปุ่มๆเนี้ย
มันคืออัลมอนด์ไง
มันคืออัลมอนด์ค่ะทุกคน
ก็ใช่ไงมันเลยเป็นปุ่มไง
อืม
มันโดนหลอกไง อืม
ตื่นพรุ่งนี้เรียนกี่โมง10 โมง
แต่ว่าหนูมีฟรีคาบแรกอะ
ก็ไม่เกี่ยวแล้วฟรีคาบแรกอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
ทำไม
ก็ฟรีคาบแรกก็คือฟรีคาบแรกว่าเองฟรีคาบแรกถึงกี่โมง
อือฮึ ก็หนูต้องดู schedule ที่เป็น delay
ดู schedule ก่อนสิว่ามันเลื่อนเป็นยังไงลูก
อืมกัดแบบเมื่อกี้กัดตั้งใจแบบกัดให้มันได้เนื้อข้างในกัด
ไม่รู้ไม่มีอะไรเลย
บ้า บ้าลงไปไม่มีอะไรเลย
โบยทั้ง เราคิดว่ามันจะมีอะไรข้างใน ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตก่อนนอน
อืม ไม่อ้วนเลย หาต้องดูหน้าก่อน
มีอะไรจะเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับที่โรงเรียนบ้างไหม
แป๊บนึง
ไหนก็เปิดคลิปแล้วไม่ต้องเสียเวลา
ขอดูดีเลยแป๊บนึงจะได้นี่เวลาถูก ดีงามมากเพราะว่าพรุ่งเนี้ย มีเป็น free long block คาบแรกด้วยเพราะฉะนั้นก็แบบนู่นเริ่มเรียน11 โมงเลยมั้ง
อ่ะดูให้แน่ก่อน จะไปโรงเรียนถูกเวลา แล้วพรุ่งนี้แม่มีนัดด้วย
บ่าย 2ฮะ
พรุ่งนี้นะคะ คุณแม่มีนัดที่ Community College คือ เราจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า เราอะ เคยไปทำ placement test มาแล้วเนาะ
เห็นไหมใช่เริ่มเรียน
เริ่มกี่โมง
11:25
11:25เขาออกจากบ้าน ต้องออกจากบ้านเร็วๆเพราะว่าขับรถเร็วไม่ได้10 โมง
10:50
no
ก็ต้อง25 นาที20 30 นาทีอ่ะ
10 โมงแหละ
10:50
คือจะบอกว่า เราจะเรียน ESL ESL มันคือเป็นโปรแกรม ที่สอนสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกค่ะ แล้ว Community College มันเป็นมหาลัยสำหรับผู้ใหญ่อะเนาะ สำหรับคนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ราคามันจะไม่แพง นั่นแหละเราเค
แม่แม่แม่เทน้ำใส่แล้วก็
ยไปสมัครอะอะไรลูก
อืม ทำ hot chocolate ใส่ในนี้ไง
มันก็ละลายลูกมันละลาย เราอะเคยไป ติดต่อทำเรื่องเรียนอะมารอบแล้วเราก็ไปสอบมาด้วยว่า สอบแบบทดสอบว่าภาษาอังกฤษเราอยู่ระดับไหนอะ ทีเนี้ย สอบเรียบร้อยแล้วเราก็ มันติดช่วงโควิดพอดีเลย นั่นแหละเราก็เลยไม่ได้ไปเรียนเลย แล้วเราก็รอรอรอให้เขาติดต่อกลับเขาก็ไม่ติดต่อกลับเลยนะสรุปว่าเราก็เลยเออแล้วมันก็เป็นช่วงโควิดทุกอย่างมันปิดโรงเรียนมหาลัยเลยปิดหมดเลยแล้วเขาก็เรียนออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเรียนออนไลน์เราอยากเรียนแบบ ในคลาสมากกว่าอะไรเงี้ย เราก็เที่ยวแบบคอยที่จะสมัครสมัครสมัครเพราะว่าเราอยากไปเรียนที่โรงเรียน สรุปว่ารอบเนี้ยเราก็โทรถามตั้งนานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวรอบสปริงเนี่ย เขาจะมีเริ่มรอบสปริงแต่ว่าเราต้องโทรติดต่อเขาอะไรเงี้ย ตั้งแต่ ไปปลายเดือนมกราก็คือ ที่ผ่านมาเราก็โทรไปนะโทรไปหาเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่โทรกลับให้เบอร์โทรกลับเขาก็ไม่โทรกลับ เงี้ย
แล้วโทรไปกี่รอบก็จะเป็น
เราก็เลย
voicemail ตลอดเลย
เราก็เลยตัดสินใจส่งเมล ไปหาคนที่ดูแลเกี่ยวกับโปรแกรมเนี้ยโดยเฉพาะ ก็เลยตัดสินใจส่งเมลเขาก็ตอบเมลกลับมาให้เราอะ ไป orientation พรุ่งนี้ตอนบ่าย 2แต่เขาก็บอกว่าต้องดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้ snow มันจะเป็นยังไงถ้ามัน snow มันยังแบบ เต็มถนนอันตรายเงี้ย เขาก็จะไม่เปิดเนาะเพราะว่าวิทยาลัยเขาจะไม่เปิดเขาก็จะไม่ทำงานเขาก็จะไอ้ reschedule ให้เรา re นัดให้เราใหม่อะทำนัดให้เราใหม่ ก็นั่นแหละค่ะพรุ่งนี้เราก็ต้องมีนัดไปเพื่อที่จะ ไป orient ไปทำอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราสอบไอ้ placement อีกรอบหรือเปล่าเนาะแต่เขาให้เราถามเขาเขาเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่มีประวัติเราแล้วอะไรเงี้ยแต่เราเคยทำไปแล้ว ทำไปรอบนึงแล้ว
เขาบอกไม่มีประวัติให้ไปคุยกับครูที่เป็นเจ้าหน้าที่ ESL โดยตรงแต่ทีเนี้ยโทรไปครูเขาก็ไม่รับ
อืม รอบที่แล้วอ่ะเราจะบอกว่าเราอ่ะ ขับรถ เราไม่รู้เลยนะว่า เราเพิ่งมาอยู่ใหม่อ่ะ ไม่กี่เดือนเองอ่ะ ขับรถไปเลย Google Map
น้องนูนมากเลย
Community College ไปสอบเองไปอะไรเอง เราไปนั่งสอบภาษาอังกฤษวัดประเมินตัวเองว่าตัวเองอยู่ระดับไหนภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าเราจะเรียนโปรแกรม ESL เนี่ย เขาจะประเมินระดับภาษาอังกฤษเราก่อนแล้วเขาก็จะให้เราว่าเราจะอยู่ในเลเวลไหนเรียนห้องไหนอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปดูเราดีใจมากเลยอ่ะเพราะว่า เราโทรไปทีไรนะห้องเต็มเต็มเต็มตลอดเพราะว่ามันจะมีคนเรียนเยอะมากเพราะว่ามันถูก แล้วก็คนที่เขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอ่ะเขาก็ได้เรียนด้วยเป็นโอกาสของเขามันคนมันจะเต็มตลอดเลยเราโทรไปนะเต็มตลอดเลย รอบนี้เราคิดว่าเราไม่ทันแล้วนะ สรุปแบบอุ้ย เขาตอบกลับมาว่า
เหลือเชื่อ
พรุ่งนี้ให้เราไป orientation ไปให้ไปตอนบ่ายสองอ๋อดีใจดีใจดีใจจะได้เรียน เราอยากไปเรียนอ่ะเพราะภาษาอังกฤษเราได้พัฒนาด้วยและอย่างหนึ่งเราได้มีเพื่อนด้วยเราได้มีเพื่อนพูดภาษาอังกฤษทุกวันอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีเพื่อนคุยไง อ่ะลูกลูกจะคุยอะไรไหมคะแม่กินอยู่คนเดียวเลยแม่กินไปพูดไป
หนูก็กินอยู่เนี่ยหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะอยู่ๆแม่ก็บอก <laughs> ว่ามันไม่ได้เตรียมมาก็ไม่รู้จะพูดอะไรไง นั่นสิจะพูดเกี่ยวกับอะไรอะ
พูดคุยเกี่ยวกับที่โรงเรียน เดี๋ยวต้องมาเรียนอะไรนะกอล์ฟแล้วใช่ไหม
อืมซีซั่นกอล์ฟเหรอ
สปริง อืม
อืม อืม กีฬาของที่นี่ก็ได้พูดเกี่ยวกับกีฬาของที่นี่ก็ได้
อืม
กีฬาของที่นี่ สำหรับโรงเรียนอื่นหนูไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ของเพปเนี่ย ตั้งแต่ม.1ม.2ม.3ม.4 4 ปีเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวต้องแยกก่อนแยกเป็น middle school middle school ก็คือม.1 กับม.2ม.1ม.2 จะมี PE หรือวิชาพละ อยู่แล้ว4วันต่อ1สัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละถือว่าได้เครดิตจาก PE แล้วแต่พอขึ้นม.3ม.4 ปุ๊บเราจะไม่มีวิชา PE แล้ววิชา PE จะกลายเป็นคาบว่างแทนอย่างพรุ่งนี้หนูมีคาบว่างตอนเช้าแทน
อืม
แต่พอเรามีคาบว่างใช่ไหมเราอ่ะก็เลยต้องเลือกลงกีฬา สำหรับม.3ม.4เนี่ย require 2เครดิต2พละ PE เครดิตอือฮึก็คือ จะเป็นเล่นกีฬาฤดูไหนก็ได้แต่ต้องเล่น2อย่างให้มีเครดิตอยู่ใน transcript ว่าเล่นผ่านว่าแบบมีเครดิต PE นะอะไรอย่างนี้ใช่ ส่วนสำหรับเกรด11 12หรือม.5 ม.6เนี่ย ก็คือ ไม่มี PE เหมือนกันเป็นคาบว่างแต
ก็ต้อง
่ PE เครดิตเขาเอาแค่อันเดียว
อ๋อก็เล่นแค่อย่างเดียวเหรอ
นะไม่แค่อย่างเดียว
อืม
หรือมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร PE contract PE contract ก็คือการที่เราเล่นกีฬาที่ไม่ได้แบบอยู่ไม่ได้เล่นกับโรงเรียนอะ
อืม
เราไปทำอย่างอื่นแทนอย่างเช่น เล่นเทนนิสกับทีมนอกโรงเรียน
แล้วเอาอะไรมายืนยันนะ
หรือเต้นนอกโรงเรียน เออหนูไม่รู้เพราะหนูไม่เคยทำ PE credit ว่ามันต้องเอาอะไรมายืนยันหรือเปล่ามันอาจจะต้องมีใบอะไรลงว่าเรา
อืม อืม
ทำเครดิตข้างนอกใช่แต่ทีเนี้ยถ้าเราทำ
มียืนยัน
PE credit อะ ที่เราจะต้อง รู้สึกว่าหนูไม่แน่ใจว่ามันจะโดนทำช่วงไหนนะเพราะหนูไม่เคยทำ
อืม
แต่เราจะต้องเลือกหนึ่งอย่างว่ายน้ำหรือวิ่ง ทดสอบ
อ๋อ
ทดสอบว่าคือไม่ใช่ว่าทำ PE credit แล้วอะก็คือทำ PE credit ข้างนอกอย่างเดียวเลยโรงเรียนมัน require ว่าถ้าคุณทำ PE credit อะคุณจะต้องมาวิ่งหรือว่ายน้ำให้โรงเรียนดู
อืม
ใช่ นั่นแหละ แต่หนูไม่เคยเพราะว่า
หนูเล่น
เล่นของโรงเรียนตลอด
เล่นของเรียนตลอดอืม
ปีนี้ ตอนนี้ยังถือว่าเป็น winter sport อยู่ตอนนี้ก็ fencing อยู่ fencing ก็คือฟันดาบ
แล้วเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ใช่ไหม
แล้วอีก3อาทิตย์
3 อาทิตย์
อีก3อาทิตย์
จะเริ่ม
จบปุ๊บก็เริ่ม spring sport ก็คือกอล์ฟ
อืม
แล้ว กอล์ฟเนี่ย อยู่ตอนแรกอยู่อีกทีมนึง เป็นทีมแบบเขาเรียกว่าอะไรเหรอ junior มันเรียกว่า junior หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เขาจะแบ่งตามไอเนี่ย
ลืม แต่งแบบ
ตามอายุแล้วก็ความสามารถคือฝีมืออะ
อายุแล้วก็ความสามารถอะตอนนี้ ใช่
สกอร์อะ
เดี๋ยวขอ search อีกอันหนึ่งเพราะลืม อืม หนูไม่แน่ใจว่าอีกอันหนึงมันเรียกว่าอะไรอะ
มันมี JVC นั่นใช่เหรอ
เออใช่
อืม
JV กับ Varsity ใช่ JV ก็คือ
อืม
Junior Varsity Junior ที่จะเป็นรุ่นที่แบบ รุ่นน้องอะ Varsity คือรุ่นใหญ่ตอนแรกเราเล่นกอล์ฟเราเริ่มเล่นตั้งแต่ม.2ก็คือตั้งแต่เข้าโรงเรียนนี้เลย เราก็อยู่ทีม JV Varsity มา
แต่สกอร์ดีไง
แต่พอไปแข่งรอบแรกรู้สึกชนะสกอร์ดีโค้ชก็เลยส่งไปว่าถ้าลงแข่งครั้งหน้าชื่อจะละรายชื่อจะไปอยู่ใน
เขาก็เลย
Varsity แล้วเป็นทีมแบบ อีกระดับหนึ่งคือเหมือนกับรุ่นพี่อายุแล้วก็สำหรับฝีมือการเล่นด้วยแต่คือตอนนั้นยังเพราะตอนนั้นยังอยู่ป.8เนาะก็เลยเป็น Varsity ที่ยัง train กับโค้ชที่เป็นโค้ชของ
แล้ว
JV อยู่
แล้วก็ไปทัวร์นาเมนต์ตลอด
แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ตลอด
ทุกอาทิตย์แต่มันติดโควิด
จน จนโควิดมาเนี่ยก็คื
ก็เลยไม่ได้เล่นเลย
อไม่ได้เล่นแล้วก็กลับมา ขับกลับมาเล่นกับโรงเรียนอีกรอบก็ไม่มีทัวร์นาเมนต์เพราะว่าโควิดเขาก็เลยยังไม่มีทัวร์นาเมนต์จนมาปีเนี้ย2022
อืม
เลื่อนขึ้นมาอยู่ varsity แบบ varsity จริงๆอ่ะโค้ชก็เป็นโค้ชของ varsity แล้วอ่ะคนในทีมก็เป็นรุ่นพี่ varsity หมดเลย นั่นแหละ
ปีนี้จะได้ไปทัวร์นาเมนต์ไหม
ได้มีทั้งหมด5ทัวร์นาเมนต์ที่คุยกับที่โค้ชเขาแบบคุยให้ฟังนะ
อืม
มีทั้งหมด5ทัวร์นาเมนต์ในซีซั่นนี้
แต่จริงๆแล้วเราจะไปทัวร์นาเมนต์อื่นด้วยตัวเองเราเองก็ได้เพราะจริงๆแล้วที่เราไปแข่งทุกครั้งโรงเรียนไม่ได้ออกตังค์นะเราเป็นคนสมัครเข้าในเว็บไซต์แล้วก็จ่ายเงิน
เลือกเองเราก็ได้เราก็ลงแข่งได้ แต่เป็นคนสมัครเว็บไซต์แล้วก็จ่ายเงินเอง แต่ว่า
แต่โรงเรียนจะสนับสนุนโค้ช
ใช่สนับสนุนโค้ชแล้วก็แบบพวกสถานที่ให้แต่ทีเนี้ยใน5การทัวร์นาเมนต์ใน5ทัวร์นาเมนต์เนี้ยมันจะมีทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่
อืม
Prep เป็นเหมือนกับสปอนเซอร์อะเราก็จะไปเล่นแล้วก็ให้คนอื่นมาเล่นด้วยเหมือน
อืม อืม
เล่นกอล์ฟการกุศลแหละมั้งคิดว่านะ
อืม
ก็คือจะเป็นแบบสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเล่นด้วยแล้วก็คนอื่นเข้ามาเล่นด้วย
นั่นแหละก็สรุปคือ ก็เล่นกอล์ฟต่อไป เพราะว่าจริงๆแล้วเล่นตั้งแต่อายุ7-8
ใช่
ขวบแล้วไม่อยากให้ทิ้งหรอกแล้วจริงๆแล้วกอล์ฟอะที่เนี่ย มันขอทุนง่ายด้วยนะมันเป็นกีฬาอะไรที่ขอทุน มีโอกาสที่จะขอทุนได้เยอะเข้ามหาลัยอะกอล์ฟอะ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสกับเรื่อง มหาลัยนะว่ามหาลัยอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยเยอะมากสำหรับกอล์ฟ ที่จะมีทุนให้นักเรียน เพราะว่าที่อเมริกากีฬากอล์ฟก็เป็นอะไรที่แบบว่า top 10 เงี้ย
อืม แต่ว่าทีมที่อยู่ตอนเนี้ย varsity มีทั้งหมด10คนที่รู้ๆตอนเนี้ยมี10คน ส่วนใหญ่นี่เป็นรุ่นพี่ senior หมดเลยรุ่นพี่ senior ก็คือคนก็คือรุ่นพี่ม.6หมดเลย
ก็นั่นแหละ
แล้วก็
เพราะฉะนั้นน่ะก็จะต้องเริ่มซ้อมได้แล้ว อันนี้คือไม่ได้ซ้อมไม่ได้จับไม้เลยคือปล่อยเราก็แบบเอ้ยเห็นว่ามันโควิดเนาะเราก็เลยเออไม่เป็นไรปล่อยลูกแต่กอล์ฟอะถ้าไม่จับไม่ซ้อมคือมันลืมหมดเลย
อืม
อะไรก็วงสวิงอะไรก็เพี้ยนไปหมดอะไรเงี้ย
อืม ใช่แล้วปีนี้โดน condition ด้วย
ก็จะต้อง
condition ต้อง
ตั้งใจ
condition คือไปจิม แบบ
ต้องไปเล่น bodyweight ออกกำลังกาย
bodyweight ใช่ใช่แล้วก็มีครู PE ที่โรงเรียนเขาจะมา train ให้
นั่นแหละเราก็เลยบอกว่าโอ้โหปีนี้ไม่ได้แล้วต้องเอาจริงเอาจังแล้วต้องซ้อมทุกวันต้องไปต้องออกรอบแล้วอะไรเงี้ย
เพราะ ว่าสมัยอยู่ JV ทีมอ่ะมันซ้อมอังคารพุธพฤหัสไม่มี condition แต่ตอนเนี้ย อยู่ทีม varsity ละซ้อมจันทร์พุธศุกร์ condition อังคารพฤหัสก็คือ5วันเลยง่ายๆทั้ง5 วันเลย
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปซ้อม
แล้วเสาร์อาทิตย์โค้ชเขาก็แบบ encourage ให้เราไปออกรอบ
นั่นแหละต้องไป
นั่นแหละเพราะว่ามันจะมีไปแข่ง state ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเล่นดีก็คือได้ส่งตัวไปเล่นของ state
นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าต้องตั้งใจต้องขยันซ้อมเพราะเรามีพื้นฐานที่ดี เราแค่เราตั้งใจซ้อมแค่นั้นมันก็โอ้โห ไปแล้วล่ะมันก็ง่ายไงอุปกรณ์ก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้องหัก
อืม ไปแล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วเนี่ย ทำไมตาแม่แบบมันแบบมันลึกๆลงไปอะแสดงว่านอนไม่เต็มที่หรอ แสดงว่านอนดึกแน่เลย
ไม่ได้นอนแล้วมันหลับไม่สนิทเปล่า
ถ้านอนอาจจะจะหลับไม่สนิทอะ
เพราะหนูก็เป็น
เพราะว่านะเดี๋ยวนะ แม่กำลังคิดว่านะแม่ จัดฟันใหม่เพราะว่าอะไรไหมทุกคนฟันเรามันยุบเข้าไปเยอะแล้วมันทำให้สเปซในช่องปากเรามันลดลงแล้วมันทำให้ เราหายใจลำบากเพราะลิ้นมันตกปิดที่หลอดเนี่ย
เหมือนลิ้นจุกปากอะ
อืมเพราะว่า
เพราะหนูก็เป็น
คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องไม่ถอนฟันนะหมอที่นี่บอกเพราะว่า
อือฮึ
มันจะทำให้ช่องปากเราแคบลงแล้ว
เหมือนบอลลูนที่อยู่ในกล่องแล้วก็แบบ
อืม
มันอยู่ของมันอย่างนั้นแล้วก็แบบ ถูกบีบอัด
เพราะว่ารอบแรกอะที่เราจัดฟันนะเราไม่ได้ถอนฟันนะฟันเราไม่ได้ยุบไปเยอะขนาดนี้เลยนะแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหายใจด้วยเรามาจัดฟันรอบนี้คือหมอก็ถอนฟันเราไงที่ไทยอะ
บอกไม่ถูกอะ
นั่นแหละแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าแบบเหมือนลิ้นมันเต็มปากอะจัสมินก็เหมือนกันคือเขาถูกถอนไป
ลิ้นจุกปาก ถอนสี่
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนาะเพราะว่ามันถูกถอนแต่ว่า
เลย
ตอนนี้มีฟันข้างในกรามอะ
ฟัน
มันกำลังขึ้นอีกซี่เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องถอนนะห้ามถอนเพราะว่ามันจะได้มีฟันแบบขยับปากเราให้มันมีพื้นที่กว้างขึ้นแล้วลิ้นจะได้ไม่ตก
ฟันคุด เออ ไม่ถอนแน่นอน อือฮึ
มันมีผลกับการหายใจเพราะเราอะเราเป็นคนนอนไม่ได้นอนกรนอะไรเงี้ยเราก็จะนอนเหมือนนอนไม่ค่อยสนิทเพราะว่าเรากรนลิ้นมันไป เหมือนลิ้นมันคับปากอะไรเงี้ย
ทับปากแล้วช่วงนี้หนูต้องใส่ไอ้นี่ด้วยอ่ะelastic อะที่เป็นแบบเหมือนกับยางแบบฟันดึงฟันบนกับฟันล่างไว้อะให้มันชิดกันอะ
ดึงดึง
<coughs> เวลานอนกลางคืนก็เหมือนกับลิ้นจากที่ลิ้นจุกปากแล้วก็แบบเออจุกปากไป
ครั้งที่แล้วเรากลับไปไทยเนาะ เราก็ไปให้หมอเขาเอาไอ้หมุดออกให้เราอะหมอที่ไทยที่จัดฟันที่ไทยเขายังบอกเลยว่า ฟันเรายุบเข้าไปเยอะเลยนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจะจัดใหม่ไหมเขาจัดให้เพราะว่ามันยุบไปเยอะแล้วมันเลยก็ทำให้แบบเหมือนเราฟันเรายุบเข้าไปใช่ไหมเขาบอกว่าจัดใหม่ได้นะเขาจะทำให้ก็คือดึงมันออกมาแล้วก็ทำให้ฟันมันเคลือบครอบฟันให้มันอ้วนขึ้นให้มันดูเต็ม คือมันเราอ่ะเราไม่อยากจัดใหม่นะคราวที่เราจัดมา5
อืม
ปีเราแบบโอ้เซ็งมากเราเบื่อมากกับการที่ต้องไปหาหมอฟันแปรงฟันทำความสะอาดฟันคือเรากลายเป็นคนฟันแบบ สีฟันเหลืองไปเลยปกติเราฟันขาวไงแล้วก็เนี่ยแต่ว่าที่เราจะจัดเพราะมันมีผลกับการหายใจจริงๆนะมันมีผลกับเราทุกอย่างเลยสุขภาพเราจะแย่มากเลย เราก็เลย เราไม่อยากจัดที่อเมริกาแต่ว่ามันก็ทำไงได้เนาะเรายังไม่รู้เลยว่าจะจัดการยังไงแต่ของน้องจัสมินนะเราจะไม่ให้ถอนแล้วนะฟันที่มันกำลังจะขึ้นนะให้เก็บไว้
อืมแล้วก็ดีนะมันไม่ขึ้นแล้วเจ็บ
อืม
แต่เพราะว่าตอนขึ้นอะ หนูไม่รู้ว่ามันคือฟันคุดใช่ไหมมันขึ้นแบบตรงซอกฟันอะหนูก็เลยนึกว่ามันมีเศษอาหารหรืออะไรติดฟันหนูก็แบบแงะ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 แบบอย่างนั้นไม่แงะอยู่3
อืม
วันจนวันที่สามรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เศษอาหารนะมันแข็งแข็งแล้วมันเหมือนขึ้นเพิ่มอะแล้วก็แบบเฮ้ยฟันคุดหรือเปล่าวิ่งไปส่องกระจกแล้วก็คือฟันคุดอะ
อืม อืมพอแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวจะไปนอนก่อนนะคะฝันดีทุกคนนะคะทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> สรุปน้องก็ยังไม่หมดนะน้องยังเหลืออีกนิดนึง โดนหลอกเหมือน